ลืมครับ คลิปที่แล้วหลังจากไขปริศนาศิลาโดรป้าไปเนี่ย ผู้บรรยายลืมเรื่องสำคัญไปครับ นั่นก็คือเรื่องจริงของเจ้าสิ่งนี้ เฉลยที่มาแผ่นจานหินปริศนาที่ถูกพบทั่วประเทศจีน ถ้ามันไม่ใช่หินโดรป้า แล้วมันคืออะไร ผู้บรรยายมารู้ตัวก็ตอนที่แอดมินอีกท่านส่งข้อความมาถามว่าเจ้าแผ่นจานรูปวงกลมหินเหล่านี้แท้ที่จริงมันคืออะไรกันแน่ ทำไมเหล่านัก UFO วิทยาถึงได้นำภาพของพวกมันมาใช้ประกอบเป็นหลักฐานว่ามันคือแผ่นจานโดรป้าได้ล่ะ แถมมันยังมีจำนวนมากมายเหมือนกับที่พวกเขาเคยบอกด้วยนะ และภาพถ่ายของพวกมันก็ล้วนมาจากแหล่งโบราณคดีจีนที่แบบ มันเป็นสถานที่จริงทั้งนั้นด้วยนะครับ ไม่รู้ว่ากี่คลิปแล้วนะครับ ที่ผู้บรรยายเฉลยไม่สุดทาง เรื่องนี้ก็เช่นกันครับ ถ้าแผ่นจานเหล่านี้มันไม่ใช่ศิลาโดรป้า แล้วจริงๆมันคืออะไรกันแน่ เรามาพูดถึงมันกันแบบเร็วๆกันเลยนะครับ แท้ที่จริงแผ่นจานหินเหล่านี้ ชาวจีนเรียกพวกมันว่าบีครับ มันทำมาจากหินมีค่าที่บ้านเราเรียกหินแบบนี้ว่าหยก รูปแบบของมันก็เหมือนกัน คือเป็นแผ่นวงกลมมีรู อายุเก่าแก่ที่สุดที่พบ มาจากยุคหินใหม่เลยครับเพียงแต่ในยุคนั้นแผ่นหยกยังไม่มีลวดลาย เป็นเพียงรูปวงกลมมีรูตรงกลาง จนกระทั่งเข้าสู่ยุคราชวงศ์โจ ถึงได้เริ่มพบว่ามีการแกะลวดลายกันบ้างแล้ว ซึ่งราชวงศ์โจที่ว่านี้ถือเป็นราชวงศ์ที่ 3 ของจีน ที่มีบันทึกเป็นลายลักษณ์อักษรระบุว่าจีนเขามีการปกครองรูปแบบนี้ ซึ่งก็ถือว่าเป็นยุคที่จีนมีประวัติศาสตร์แล้วนะครับ โดยราชวงศ์นี้เคยเรืองอำนาจเมื่อประมาณ 3,000 กว่าปีก่อนเลย และนอกจากรูปแผ่นวงกลมมีรูแบบนี้ในยุคราชวงศ์โจก็จะนิยมสร้างหินหยกบีให้เป็นรูปแบบหกเหลี่ยมด้วยนะครับ ลวดลายที่ถูกแกะสลักในยุคนี้ถือว่ามีความสวยงามมากๆด้วยครับ โดยทางต่างประเทศเขาใช้คำว่าอลังการงานสร้างเลย ดังนั้นเราก็ควรมาลองดูรายละเอียดในส่วนนี้กันนะครับ ภาพรวมของลวดลายไม่นิยมสลักเป็นตัวอักษร เนื่องจากยุคสมัยดังกล่าว การจารึกตัวอักษรยังจำกัดอยู่ในกลุ่มคนบางชนชั้นนะครับ ก็อย่างเช่น พวกนักปราชญ์นักศึกษา ชนชั้นสูง ซึ่งพวกช่างฝีมือที่รู้หนังสือเนี่ยเรียกได้ว่ามีไม่มากนะครับ อาจจะเรียกได้ว่าแทบไม่มีเลยด้วยซ้ำทำให้ลวดลายบนแผ่นหินหยกเหล่านี้ นิยมสลักภาพเป็นเรื่องราวของเหล่าเทพเจ้าบนท้องฟ้า ไปจนถึงสัตว์เทพเช่นมังกร ถือเป็นสัญลักษณ์แห่งอำนาจ ที่ผู้ครอบครองแผ่นหยกเหล่านี้ มักจะเป็นชนชั้นสูงนั่นเองครับ ขออนุญาตพูดถึงคัมภีร์นี้นะครับคัมภีร์โจลี่ตำราเล่มนี้บางที่เขาเรียกว่าคัมภีร์โจกวน ผู้เขียนชื่อโจกง เป็นตำราที่เขียนขึ้นมาเพื่อบันทึกระบบราชการของราชวงศ์โจ เพียงแต่เมื่อนำมาเทียบกับตำราอื่นๆที่บันทึกระบบราชการในราชวงศ์เดียวกันแล้วกลับไม่พบว่ามีตรงไหนตรงกันเลยจึงทำให้นักประวัติศาสตร์จีนสืบค้นจนได้ข้อสรุปว่าโจกัวเล่มนี้น่าจะเป็นการเขียนบันทึกของระบบราชการในอุดมคติครับแบบที่เพลโตพูดถึงแอตแลนติสไม่ก็ตำรายูโทเปียที่เล่าผ่านหนังสือของโทมัสมอร์อะไรแบบนั้นนั่นแหละครับ สิ่งที่อยากจะอ้างถึงส่วนหนึ่งถูกบันทึกไว้แบบนี้นะครับต้องใช้หยกทำเป็นวัตถุธาตุ6ประการเพื่อเป็นเกียรติแก่สวรรค์และโลกมนุษย์ คังบีเพื่อสรรเสริญท้องฟ้ากองสีเหลืองเพื่อบูชาโลกมนุษย์และหยกสีเขียวเพื่อสักการะแด่ท้องฟ้าอุยใช้บูชาให้กับทิศตะวันออกชีจางบูชาทิศใต้ไปฮูทักทายไปทางทิศตะวันตกและชวนหวงทักทายไปทางทิศเหนือ ก็ถือว่าเป็นบันทึกที่พูดถึงบีในแง่บูชาสวงสวรรค์นั่นเองครับ และด้วยเหตุผลที่ยกมาทำให้จุดที่จะพบแผ่นหยกเหล่านี้มักจะพบตามจุดโบราณสถานอย่างเช่นคฤหาสน์ขุนนางไปจนถึงราชวังของฮ่องเต้ครับไม่มีทางพบในแถบชนบทห่างไกลโดยเฉพาะแถวเทือกเขาหิมาลัยเนี่ยมันไม่มีบันทึกว่าพบแผ่นหยกแบบนี้มาก่อนเลยนะครับทำให้มั่นใจได้ว่าเรื่องของศิลาโดรปาเป็นเพียงเรื่องของการใช้จินตนาการจากการมองแผ่นหยกบีที่เขาเห็นในพิพิธภัณฑ์สถานของจีนมาผูกเป็นเรื่องราวให้ใหญ่โตเท่านั้นเอง ไหนๆเราก็เฉลยกันแล้วมาดูข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับแผ่นหยกเหล่านี้กันดีกว่านะครับ เริ่มจากความหมายของรูปร่างแผ่นหยกที่เรียกว่าบีเหล่านี้มันถูกออกแบบขึ้นมาอย่างจงใจวงกลมหมายถึงท้องฟ้าไปจนถึงแนวคิดเรื่องของดวงดาวและจักรวาล ในวัฒนธรรมเหลียงจูเก่าแก่ระดับมากกว่า 5,000 ปีของจีนเนี่ยศูนย์กลางอยู่ในแถบนครหางโจวเป็นยุคที่ถูกครอบงำโดยเหล่าหมอผีซึ่งหมอผีในยุคโบราณของจีนนั้นเรียกได้ว่าไม่ต่างจากหมอผีในประเทศอื่นๆครับพวกเขามีหน้าที่คล้ายๆกันมีตั้งแต่ดูแลรักษาผู้เจ็บป่วยทำนายทายทักดวงชะตาสื่อสารกับเหล่าผู้วายชนที่จากไปครอบคลุมไปจนถึงการปราบเหล่าภูตผีปีศาจด้วย นักประวัติศาสตร์ภาพใหญ่เขามองว่าเหล่าหมอผียุคโบราณทั่วภูมิภาคนั้นไม่ต่างจากผู้เผยแพร่ศาสนาครับพวกเขาจึงสรุปกันว่ามันคือศาสนาแห่งยุคโบราณกาลบ้านเราเรียกว่าศาสนาผีที่มีชื่อเรียกเต็มๆว่าศาสนาหรือลัทธิผีสางเทวดาเทพารักษ์นั่นเองครับ กลับมาที่แถบวัฒนธรรมเหลียงจูมันมีบันทึกเกี่ยวกับท้องฟ้าปกคลุมแกนกลางของวงกลมเรียกว่าวัฏจักร10ดวงอาทิตย์แต่ยุคนั้นเขายังไม่ได้ใช้แผ่นหยกนะครับทำให้การสร้างสัญลักษณ์แบบนี้จึงมาจากเหล่าช่างแกะสลักงานไม้ที่ยังไม่นิยมทำเป็นรูปวงกลมด้วย หลังจากแผ่นไม้มันถูกแกะมันจะถูกนำไปผ่านพิธีกรรมหมอผีในยุควัฒนธรรมเหลียงจูจะทำการปลุกเสกให้มันมีพลังอำนาจซึ่งนั่นก็ถือเป็นหัวข้อต่อมาที่เราจะได้พูดถึงกันตรงนี้นะครับ จากหลักฐานที่พบนักโบราณคดีต่างได้ข้อสรุปแผ่นไม้ไปจนถึงแผ่นหยกที่ถูกพบล้วนถูกวางเอาไว้ในบริเวณจุดฝังศพผู้วายชนครับมันเป็นเรื่องของความเชื่อโบราณว่ากันด้วยเรื่องชีวิตในโลกอีกโลกที่ผู้จากไปจะได้ใช้ชีวิตกันต่อเรียกง่ายๆว่าโลกหลังความตายนั่นแหละครับซึ่งสถานที่ที่ว่านี้ชาวจีนเขาเชื่อว่าอยู่บนท้องฟ้าทำให้แผ่นหยกเหล่านั้นเป็นเสมือนอุปกรณ์เชื่อมต่อให้กับเหล่าผู้เสียชีวิตใช้ติดต่อสื่อสารกับเหล่าญาติที่ยังมีชีวิตอยู่บนโลกมนุษย์ได้ในจุดเนี้ยถ้าจะให้ตีความหมายแบบโลกนิยายวิทยาศาสตร์มันก็ต้องมองได้เหมือนกันนะครับว่าแผ่นหยกมีรูเหล่านี้คืออุปกรณ์สำหรับสื่อสารระหว่างคนนอกพิภพและคนที่อยู่บนโลกเพียงแต่ว่าแผ่นหยกมันเป็นแค่หินสีครับมันไม่มีอะไรที่บ่งบอกเลยว่ามันจะสามารถใช้สื่อสารแบบนั้นได้จริงและความพยายามติดต่อกับโลกวิญญาณมันก็ถือเป็นหนึ่งในความเชื่อจากยุคบุกเบิกนะครับจะยกตัวอย่างยังไงดีล่ะครับเนี่ย เอาให้ใกล้ตัวก็ได้นะครับอย่างในบ้านเราเนี่ยเอายุคนี้เลยก็ได้คิดว่าในแถบหลายจังหวัดน่าจะยังมีเหล่าผู้วิเศษสายหนึ่งใช่ไหมครับที่เราเรียกว่าคนทรงไงครับนั่นแหละครับคือหนึ่งในตัวอย่างของความเชื่อเรื่องโลกหลังความตายเหล่าผู้สูญเสียบุคคลอันเป็นที่รักต่างยังห่วงหาอาทรผู้จากไปพวกเขายังอยากคุยกับคนตายให้เหมือนวันวานที่ยังคงมีชีวิตและคนทรงนี่แหละครับที่ถือเป็นสะพานเชื่อมสองโลกเข้าด้วยกันแผ่นหยกบีมันก็แบบนั้นแหละครับเพียงแต่มันไม่ได้ถูกใช้ผ่านคนทรงแต่ถูกปลุกเสกด้วยเหล่าหมอผีให้เจ้าสิ่งเนี้ยมันมีพลังในการคอนเน็กช่องทางการสื่อสารโดยนักโบราณคดีบางท่านมองว่ามันคือบัตรผ่านสำหรับให้ผู้ตายใช้ในโลกวิญญาณไม่ก็ใช้เป็นเหมือนกับเงินสินบนสำหรับมอบให้เหล่ายมทูตใช้ในยามจำเป็นก็คืออยากจะกลับตอนไหนก็เอาแผ่นหินเนี้ยเป็นสินบนให้กับเหล่ายมทูตนั่นแหละครับมันจะถูกวางเอาไว้ภายในโลงไม่ก็บริเวณบนร่างของผู้ตาย ก็พอจะเห็นภาพชัดเจนขึ้นใช่ไหมครับว่าแผ่นหยกบีเนี่ยมันไม่ใช่บัตรผ่านสำหรับขึ้นยานอวกาศแล้วมันก็ไม่ใช่บัตรผ่านสำหรับให้คนตายไว้ใช้ในโลกวิญญาณด้วยนะครับ เอ้าทำไมถึงบอกแบบนั้นล่ะก็เพราะว่าถึงแม้วัตถุประสงค์ของมันจะถูกระบุเอาไว้สำหรับเรื่องโลกวิญญาณก็จริงแต่ในทางปฏิบัติแผ่นหยกบีมันคือสิ่งประดิษฐ์ครับเป็นสิ่งประดิษฐ์ที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อให้คนที่ยังมีชีวิตอยู่นี่แหละเกิดความสบายใจขึ้นมาได้บ้างว่าญาติที่จากไปของพวกเขาจะสามารถเดินทางกลับมาหาพวกเขาได้สักวันแน่ๆโดยจุดที่พบพวกมันนักโบราณคดีระบุว่าในยุคหินใหม่นี้มักจะพบแผ่นหยกบีถูกวางเอาไว้บริเวณหน้าอกของร่างที่ถูกขุดพบครับหมายความว่าหลังจากที่มันถูกวางลงไปมันก็ไม่เคยถูกใช้เป็นเครื่องมือติดต่อสื่อสารใดๆได้สักครั้งเลยนะครับเพราะว่าถ้ามันใช้ได้หรือว่าได้ใช้เนี่ยชาวจีนยุคใหม่ที่เป็นชนชั้นสูงก็น่าจะยังคงใช้พวกมันอยู่นะครับแต่พวกเขาเลิกใช้กันไปแล้วนั่นไง เพราะว่าเรื่องเนี้ยมันเป็นเรื่องของความเชื่อโบราณที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับจินตนาการที่เกี่ยวข้องกับมนุษย์ต่างดาวหรือยานอวกาศที่พวกชาวตะวันตกเขามองว่าอาจจะเป็นบ้านของเหล่าพระเจ้าต่างดาวเลย นอกจากการใช้แผ่นหยกบีเป็นอุปกรณ์สื่อสารของคนตายแล้วเนี่ยยังมีคุณประโยชน์อีก 2-3 ฟังก์ชันที่น่าสนใจไม่แพ้กันนะครับฟังก์ชันแรกก็คือใช้ระบุความสำคัญของบุคคลครับ ใช่ครับ อันเนี้ยไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องความตายแล้ว แต่เป็นการใช้สิ่งนี้ระบุถึงการได้รับพระราชทานยศถาบรรดาศักดิ์ฮ่องเต้หรือจักรพรรดิจะให้รางวัลแก่เหล่าขุนนางคนดี ด้วยการมอบแผ่นหยกที่มีลวดลายสวยงาม ให้กับเหล่าข้าราชบริพาร ลองนึกภาพงานพระราชพิธีสำคัญ พวกเหล่าขุนนางจะต้องมายืนรวมกันพร้อมหน้าพร้อมตา ฮ่องเต้หรือองค์จักรพรรดิของพวกเขาจะคอยนั่งรอฟังขันทีประกาศรายชื่อ เพื่อมอบแผ่นหยกอันล้ำค่าพร้อมกับประดับยศให้ ตามด้วยการกล่าวสดุดีขุนนางจากปากของฮ่องเต้ จบด้วยสิทธิพิเศษที่ฮ่องเต้จะมอบให้แบบเฉพาะตัว แน่นอนครับ มันก็คือแผ่นหยกบี ซึ่งหยกแต่ละรูปแบบจะใช้แทนตำแหน่งแตกต่างกันไป โดยมีบันทึกบอกว่าขุนนางที่จะได้รับแผ่นหยกนั้น จะแบ่งเป็น4ลำดับด้วยกัน ละเอาไว้ตรงนี้ก็แล้วกันนะครับ ถ้าเราบอกละเอียดกว่านี้เนี่ย ผู้บรรยายว่าไปลงเรียนวิชาประวัติศาสตร์จีนดีกว่านะครับ และฟังก์ชันต่อไปที่จะใช้แผ่นหยกแบบนี้ก็คือ ใช้ในภาวะสงครามครับ มันมีหลักฐานบันทึกบอกว่าช่วงราชวงศ์โจมีเรื่องของสงครามอยู่บ่อยครั้ง แน่นอนว่าฝ่ายที่ชนะก็ต้องเป็นฝั่งราชวงศ์โจอยู่แล้วนะครับ แล้วทีเนี้ยฝั่งที่พ่ายแพ้เขาจะแสดงสัญลักษณ์ที่บอกให้รู้ว่ายอมแพ้แล้วแน่ๆ ด้วยการส่งแผ่นหยกบีนี่แหละครับ ให้กับทางกองทัพของผู้ชนะ และมันมีบันทึกเก่าแก่ฉบับหนึ่งที่บอกให้เรารู้ว่าแผ่นหยกชนิดนี้น่าจะถูกใช้ในฟังก์ชันที่แบบเป็นเฟอร์นิเจอร์ด้วย นั่นก็คือในยุคของฮ่องเต้เฉียนหลงที่เรืองอำนาจตรงกับช่วงปลายกรุงศรีอยุธยาไปจนถึงช่วงต้นยุครัตนโกสินทร์ของประเทศไทย ซึ่งฮ่องเต้ได้กล่าวถึงแผ่นหยกชนิดนี้ในรูปแบบของกวีเอาไว้ด้วยนะครับ มาลองฟังกันสักนิดนะครับว่าจะมีตรงส่วนไหนบ้างที่เกี่ยวข้องกับชาวโดรปา ฮ่องเต้เฉียนหลงทรงนิพนธ์ว่าบทกวีของเราบทนี้มีไว้พูดถึงเรื่องการจับคู่เครื่องดินเผา เราเรียกมันว่าติ่งเหยา คู่กับขาตั้งชามที่ทำจากหยก รู้กันดีเมื่อการเก่า พวกเรายังไม่มีจานชามใช้ เพียงแต่ถ้ามันเคยมี แล้วเจ้าแท่นนี้มันมาจากไหน ว่ากันว่าเจ้าแท่นนี้มันเริ่มมามีในยุคถัดไป และหินหยกมันเป็นของโบราณทำให้มีคำกล่าวขานบอกว่า ชามนั้นมันเรียกว่าว่าน แต่กับอ่างนั้นมันเรียกว่าหยู ทั้งสองต่างกันก็แค่ขนาด และแท่นวางนี้มันก็ทำมาจากหยกโบราณที่ว่า ตอนนี้ตัวชามมันไม่มี แล้วทีนี้จะตั้งโชว์มันยังไง ของมันมีเอาไว้ตั้งตัวชาม เราก็เลยต้องเลือกเครื่องลายครามมาจากเตาติ้งไง ใส่วันเดือนปีไว้บนตัวของมันด้วย จากบทกวีจะเห็นได้ชัดเจนนะครับว่าฮ่องเต้เฉียนหลงที่เป็นผู้ประพันธ์บทกวีนี้ เข้าใจว่าแผ่นหยกบีน่าจะเป็นที่วางชามประดับนั่นแหละครับ และเมื่อพระองค์พบชามที่น่าจะเข้ากับมัน พระองค์ก็เอาชามใบนั้นไปวางไว้บนแผ่นบีที่ว่านี้ ปัจจุบันแท่นวางชามที่มีแผ่นหยกบีดังกล่าว ถูกเก็บไว้เป็นหนึ่งในคอลเลกชันที่พิพิธภัณฑ์อังกฤษนะครับ มาถึงตรงนี้ก็ชัดเจนแล้วนะครับว่าเหล่าภาพถ่ายแผ่นจานหินวงกลมจำนวนมากที่ถูกพบในประเทศจีนนั้นล้วนถูกพบในแถบที่อยู่ของชนชั้นสูงไม่มีการบันทึกว่าพบในแถบบายานฮาไม่เคยถูกพบในเขตที่เรียกว่าทิเบตแถวเทือกเขาฮิมาลัยก็ไม่เคยมีและแผ่นหยกวงกลมมีรูเหล่านี้ล้วนถูกนำมาใช้ในวัตถุประสงค์ที่แตกต่างกัน โดยในทุกวัตถุประสงค์เหล่านั้นไม่มีเรื่องใดเลยที่พูดถึงคำว่าโดรปาจากหมู่ดาวซิเรียส